มาในเรื่องของการฉีดวัคซีนเชิงรุกนะคะให้วัคซีนโควิด สิบเก้า ในช่วงก่อนเทศกาลปีใหม่ค่ะ ซึ่งผู้สูงอายุก็ได้เข้าคิวฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เชิงรุกก่อนปีใหม่นะคะ หลังสาธารณสุขได้มีการย้ำมาตรการ สี่ เข็ม สี่ เดือน เพิ่มภูมิคุ้มกันค่ะ ที่ศูนย์สุขภาพชุมชน เมื่อ ที่ศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองบ้านสเต็งนะคะ เครือข่ายโรงพยาบาลยะลาได้นำเจ้าหน้าที่ให้บริการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ ทั้งฝาม่วง ฝาส้มและฝาแดง ให้กับผู้ปกครองที่มีเด็กอายุ หก เดือนขึ้นไป ประชาชนทั่วไปและผู้สูงอายุ เพื่อให้ครอบคลุมในทุกช่วงวัย ก่อนเข้าสู่เทศกาลปีใหม่ ซึ่งเป็นช่วงที่ลูกหลานที่อยู่ต่างจังหวัด จะเดินทางกลับภูมิลำเนา เยี่ยมญาติพี่น้อง และท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ รวมถึงกิจกรรมพบปะสังสรรค์ หากได้รับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นจะช่วยลดอาการเจ็บป่วยที่รุนแรง และลดการเสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ขณะที่ผู้สูงอายุและประชาชนทั่วไปนะครับต่างก็มารอคิวรับบริการอย่างต่อเนื่อง โดยจะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกตรวจสุขภาพ ซักประวัติก่อนเข้ารับบริการ นอกจากนี้ยังมีบริการตรวจโรคสมองเสื่อมให้กับผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปด้วย อย่างไรก็ตามทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยะลา ก็ยังคงเน้นย้ำให้กลุ่ม หกศูนย์แปด ผู้สูงอายุผู้มีโรคประจำตัว เร่งรับวัคซีนโควิด สิบเก้า หลังในพื้นที่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ แม้อาการจะไม่รุนแรง แต่ก็พร้อมแนะให้ประชาชนยึดหลัก สี่ เข็ม สี่ เดือน เพิ่มภูมิคุ้มกันครับ